มันน้อยมากเลยนะคะ ที่คนพิการจะมีความกล้าที่จะออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกอะค่ะ
พี่เคยได้ยินคนหนึ่งว่าซื้อเพราะว่าเป็นคนพิการ พี่ไม่อยากขายความพิการไง พี่ไม่อยากให้มันมีภาพนั้น พี่อยากให้เขาเห็นว่าอุ๊ยงานคนพิการโหฝีมือเยี่ยมนะ มีคุณภาพนะ ซื้ออย่างเงี้ย
ไอ้เรื่องสำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งของคนก็คือเรื่องการมีอาชีพการมีงานทำ ดังนั้นในทางกฎหมายเนี่ย จึงเขียนให้คนพิการเหล่านั้น มีสิทธิ์ที่จะต้องได้รับการฟื้นฟู นะครับในการทำงาน
สิทธิได้รับการฟื้นฟูและส่งเสริมด้านอาชีพ
พี่ทำงานประจำอยู่ก่อนในตำแหน่งดีไซน์ทำส่งออกให้กับญี่ปุ่นนะคะก็พอดีไปรู้จักน้องคนหนึ่งเขาเป็นคนพิการ แล้วเขาก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องคนพิการอยู่ แล้วเขาก็รวมกลุ่มกันแล้วพี่ก็เลยไปเป็นอาสาสมัครเหมือนไปแจมกับเขาอะเราก็เริ่มเริ่มจากการเป็นวิทยากร แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยงานเรามันก็ขายได้นะทำไมเราไม่รวมกลุ่มเอาคนที่เราเคยสอนแล้วอะให้เขาพัฒนาให้ต่อยอดให้เขาสามารถขายเหมือนเราขายได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเริ่มทำเป็นกลุ่มชมรมคนพิการรักงานศิลป์เนี่ยเมื่อสามปีที่แล้ว
เป็นงานที่ชอบแล้วก็เป็นงานที่ถนัดนะคะ ฝึกอาชีพนี่นานแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่รักงานงานตรงนี้อยู่แล้วค่ะ คุณจอยเขาก็เลยจะเน้นเรื่องให้คนพิการมีอาชีพเป็นหลักนะคะ
ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือทำไงถึงจะทำให้คนพิการเหล่านั้นมีอาชีพ ถ้าเป็นคนพิการที่อยู่ตามชนบท ไม่มีความรู้ไม่มีทักษะ ในการประกอบอาชีพ คนพิการเหล่านี้ก็จะได้รับการฟื้นฟูการอบรมความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพอาชีพต่างๆ ให้เขาสามารถนำไปประกอบอาชีพได้
พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบ วงเล็บ สาม จัดให้มีการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ การคุ้มครองแรงงาน มาตรการเพื่อการมีงานทำ ตลอดจนได้รับการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระ เพื่อการทำงานและประกอบอาชีพของคนพิการ ตามหลักเกณฑ์วิธีการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานประกาศกำหนด
ค่ะไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือคนไม่พิการถ้าได้รับการสนับสนุนการดูแลอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เขาพัฒนาตัวเองได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ยืนอยู่ได้ด้วยขาของตัวเองได้ทุกคนนะคะถ้ายืนอยู่ด้วยขาของตัวเองได้ก็มีศักดิ์ศรีก็มีความสุขอะค่ะ